สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวรักบอนไซมะพร้าวทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะดี้จาก เพจสวนพักวินนะคะ หรือดี้บอนไซมะพร้าวโคโคนัทนะคะ ก็ จะมา วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรใช่ไหมคะ ก็มีหลายคำถามมากๆเลยค่ะ สอบถามเข้ามาว่าทำยังไงให้บอนไซมะพร้าวเตี้ยนะคะ วันนี้ก็เลยเอาต้นนี้มาให้ชมนะคะ โคนมาและเหลือแค่ใบจริงนะคะ และยอดก็ไม่ได้พุ่ง สูงอะไรมากมายเนาะ วิธีง่ายๆเลยนะคะทำยังไงให้เตี้ย 1 เลี้ยงให้รอดก่อน ถูกไหม ถ้าเราเลี้ยงให้รอด เราจะกรีดเราจะอะไรก็ได้ ดี้เคยพยายามย้ำและพูดอยู่หลายครั้งว่าการที่คุณเอามะพร้าวเพาะมะพร้าวเพาะคืออะไร มะพร้าวเพาะก็คือมะพร้าวที่เป็นลูกๆแล้วมีหน่อแทงขึ้น เอามาทำการปอก แล้วเอามาลงดิน นั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะคะ อันนั้นคือเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น และเคยพูดไปแล้วว่าปลูกให้รอดก่อนนะ ให้เขารอดก่อนแล้วค่อยกรีด โอเคไหมคะ ต้องให้รอดก่อนนะคะทุกคน แล้วค่อยกรีดนะคะ เขาถึงจะรอดนะคะ อย่างต้นนี้ก็ จำไม่ได้แล้ว หลักเดือนแหละ เพราะว่าใบจริงยังไม่ออกนะ ใบจริงยังไม่ออกเนี่ย เห็นไหมคะ คือเลี้ยงให้รอดก่อนแล้วคุณจะทำอะไร คุณก็ทำได้หมดแหละ เพียงแต่ว่าให้รอดก่อน อย่าเพิ่งแบบใจร้อน บอกเลยว่าบอนไซมะพร้าวใจร้อนไม่ได้นะคะ ใจร้อนไม่ได้เลยจริงๆ ต้องค่อยๆนะ โอเค วันนี้เดี๋ยวจะมากรีดพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่า เห็นไหม ในส่วนกาบ เริ่มหุ้ม ถ้าเราไม่กรีดยอดพุ่งแน่นอนนะคะ ต้นนี้ถ้าไม่กรีดยอดพุ่งแน่นอนนะ ก็เดี๋ยวมากรีดพร้อมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของดี้ก็มีแค่ มีดแกะสลักค่ะ ใช้แค่อันนี้อันเดียวเพราะ เคยใช้ตัวอื่นแล้ว อันตรายสูง หมายถึงอันตรายกับตัวเองด้วยและอันตรายกับต้นไม้ด้วยนะคะ ก็พยายามใช้ให้มันคุ้นมือนะ ก็เนี่ยคุ้นมือกับ มีดแกะสลักไปแล้ว เรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ เพราะถ้าเรากรีดไปโดนยอด แค่นิดเดียวหรือว่าไปสะกิดส่วนยอดเขาแค่นิดเดียวจริงๆ เวลารดน้ำตรงบริเวณยอดที่เราไปสะกิดมันเป็นแผลแล้วนะคะ ฉะนั้นเวลารดน้ำเรายิ่งน้ำไปขังบนยอด โอกาสที่เน่าสูงมากค่ะ โอเค เดี๋ยวไปกรีดพร้อมกันเลยค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม เห็นไหมคะ ยอดพุ่งแล้วนะ เห็นไหม ในส่วนกาบตรงนี้ยอดพุ่งแล้วนะคะ ก็ ค่ะ นะคะค่อยๆนะ นะคะ เห็นไหมว่าพุ่งแล้วเห็นไหมนี่ เห็นไหมคะ นี่แหละ ต้องค่อยๆกรีดเสียงอาจจะดังไปสักหน่อยนะเพราะว่า จุดที่ที่ทำมันอยู่ใกล้กรงหมานะ โอ้โอสังเกตนะคะมีดก็สำคัญนะอันนี้ มีดแกะสลักของดี้ปลายมีดมันโค้งนะ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเป็นอันอื่น เห็นไหมคะเนี่ยปลายมีดมันโค้งนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนก่อนค่ะได้มีดมาใหม่แล้ว มากรีดกันค่ะ นะคะนี่กรีดออกมาแล้วเห็นไหม เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ เสียงอาจจะ โครมครามไปหน่อยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวดี้จะให้ดูใกล้ๆนะคะ นะคะ แค่นี้แหละค่ะขยันกรีด ขยันกรีดนะ จะได้เตี้ย ขยันกรีดกันจะได้เตี้ยๆโอเคยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะมีกรีดอีกหลายต้นเลยบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ